สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสอนเทคนิคการตั้งเวลาในการโพสต์แฟนเพจนะครับ เพื่อจะช่วยในเรื่องการประหยัดเวลาในการทำงานของเราสามารถที่จะใช้เวลาว่างมาตั้งเวลาโพสต์ล่วงหน้าเอาไว้ก่อนได้ โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันเลย วิธีการก็คือให้คุณเตรียมข้อมูลนะครับแคปชั่นในการจะโพสต์เอาไว้ แล้วก็มาเริ่มโพสต์กัน กดมาที่โพสต์นะครับ แล้วจะสังเกตว่ามีคำว่าตัวเลือกการเผยแพร่ เราสามารถกดเข้าไปและกำหนดเวลานะครับกำหนดได้เลย สมมติว่าผมกำหนดเป็นวันนี้ 11 นาฬิกาสักเปลี่ยนเป็น 12 ดีกว่านะ ผมกำหนดให้มันออกตอนเที่ยง โอเค หลังจากที่ผมตั้งเวลาไว้แล้วจะมีตรงนี้เห็นไหมฮะ ตรงจุดนี้เป็นส่วนที่เรากำหนดเรื่องของเวลาที่เราต้องการให้โพสต์นี้ออกไปนะครับ ตอนนี้เราก็มาใส่ข้อมูลใส่รูปภาพกันได้เลยนะครับ อย่างบางคนอาจจะใส่รูปก่อนก็ได้นะครับ ใส่ข้อความนะฮะจะเลือกใส่ความรู้สึกอะไรลงไปด้วยก็ได้นะครับ ใส่พิกัดสถานที่ก็ได้ ถ้าไม่ใส่ก็กดคำว่ากำหนดเวลา แค่นี้มาถึงเวลาเที่ยงนะครับ โพสต์นี้ก็จะปรากฏอยู่ในเพจได้เลย โดยที่เราสามารถตั้งโพสต์ได้เนี่ยล่วงหน้าสามารถตั้งได้เป็นเดือนๆเลยนะครับ ก็เราว่างตอนไหนก็มาทำโพสต์ต่างๆ โพสต์ออกไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะทำให้เราประหยัดเวลาในการทำงานได้มากขึ้น ได้เอาเวลาไปบริหารเรื่องอื่นได้ดีขึ้น ส่วนถ้าเราเจอคอนเทนต์ที่ดีกว่าหรือใหม่กว่า หรือมีสาระที่ดีขึ้น เราก็มาโพสต์แทรกได้ตลอดเวลาเพื่อให้เพจเราเคลื่อนไหว หวังว่าวิธีนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ ลองทำดู สวัสดีครับ